สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับจากร้านแฟชั่นไทยบาย Tissara นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเสื้อเชิ้ตลายดอกนะครับที่แม่ๆใส่กันอยู่ทุกวันนะครับแต่ว่าอันนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันเป็นผ้า cotton เนื้อแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีลายให้เลือกทุกรูปแบบเลยทั้งเป็นลายดอกลายกราฟิกลายการ์ตูนนะครับซึ่งก็สีสันอะมีให้เลือกตามใจชอบหลายร้อยรูปแบบนะครับสต็อกผมมีเพียบเลยพร้อมส่งตลอดทุกไซส์ทุกเบอร์เลยนะครับผมโดยเสื้อพวกนี้นะครับเรามีให้ครบตามทุกเทศกาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนก็จะเป็นสีแดงนะครับสดใสเลยนะครับหรือเป็นสงกรานต์เป็นปีใหม่ก็จะเป็นลายดอกนะครับมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่เลือกได้ตามใจชอบโทนสีครบทุกโทนเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่จำเป็นต้องใส่แค่ในช่วงโอกาสหรือเทศกาลที่สำคัญนะครับใส่ชีวิตประจำวันได้เลยเพราะว่าผ้าพวกนี้มันไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับใส่เล่นได้เลยใส่ไปเที่ยวกับลูกๆหรือใส่ไปทำธุรกิจกรรมอะไรต่างๆโอกาสสำคัญหรือไม่สำคัญนะครับสีพวกนี้มันใส่ง่ายอยู่แล้วมันเข้ากับชุดกางเกงกับกระโปรงอะไรได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแม่ๆครับเสื้อร้านผมนะครับมีหลายทรงเลยแต่นี้เอามาให้ดูทรงแรกก่อนนะครับเป็นทรงแขนสามส่วนเอวตรงนะครับเป็นทรงยอดฮิตสุดเลยครับความพิเศษของมันคืออะไรมาดูที่แขนนะฮะนี่มันสามารถพับได้นะครับเราเย็บทบไว้ให้แล้วพอพับมาก็ไม่เห็นเป็นสีขาวๆนะครับเย็บมาให้สำหรับเอาไว้พับโดยเฉพาะหรือจะปล่อยเป็นแขนสามส่วนเป็นแขนยาวก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะชอบแบบพับหรือไม่พับนะครับตามใจชอบเลยนะครับมันเป็นเสื้อ ทู in วัน ต่อมานะครับเป็นเอวตรงนะครับก็คือตรงเอวกับตรงสะโพกเนี่ยรอบรอบโอบเท่ากันนะครับผมและที่สำคัญนะครับความพิเศษของมันคือชายเสื้อตรงนะครับมันจะใส่กับกางเกงก็ได้กระโปรงก็ได้มันเป็นเสื้อที่ใส่ง่ายนะครับผมเสื้อทรงนี้มันก็เลยเป็นเสื้อที่ยอดฮิตที่สุดนะครับนอกจากนั้นนะครับให้ดูด้านข้างครับมันมีความผ่าข้างอยู่ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบแอบมีหน้าท้องนิดๆนะครับมันก็จะทำให้ใส่ง่ายใส่สบายนะครับรู้สึกไม่อึดอัดนะครับกับการที่มันผ่าข้างนะครับผมแล้วก็สองอย่างที่พิเศษนะครับสำหรับเสื้อทรงนี้ที่ทำไมมันถึงยอดฮิตนะครับตัวปกเสื้อนะครับมันเป็นปกเชิ้ตนะครับผสมกันกับฮาวายข้อดีความพิเศษของมันคือมันจะไม่ค้ำคอนะครับมันก็เลยเป็นเสื้อที่ค่อนข้างจะใส่สบายทั้งปกสบายเอวสบายนะครับแล้วก็มีผ่าข้างนะครับผมทรงต่อมานะครับทรงนี้เป็นอันดับที่สองครับสำหรับแม่ๆที่ชอบใช้กันนะครับทรงนี้เนี่ยแขนสามส่วนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกระเป๋าด้านซ้ายเหมือนกันนะครับที่อกซ้ายนะครับแต่ข้อแตกต่างมันคือมันเป็นเอวเว้าครับก็คือเอวตรงนี้เว้าเข้าไปหนึ่งนิ้วนะครับจากตรงชายเสื้อนะครับแล้วก็ชายเสื้อเนี่ยเป็นชายโค้งนะครับผมสำหรับแม่ๆนะครับที่หุ่นสลิมแนะนำทรงนี้เลยครับเหมาะสมแน่นอนต่อมานะครับทรงที่สามทรงนี้ฮิตมากนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะครับทรงเสื้อนะครับก็จะเหมือนตัวทรงตัวนี้เลยนะครับก็คือเอวเว้านะครับชายโค้งนะครับแต่แขนเสื้อนะครับจะเป็นแขนสั้นนะครับผมปกเสื้อก็เหมือนกันนะครับผมเป็นปกเชิ้ตนะครับมีกระเป๋าที่อกซ้ายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทรงสุดท้ายนะครับเป็นทรงสำหรับผู้ชายนะครับผมอ่าชายเสื้อเป็นชายตรงนะครับเอวก็เป็นเอวตรงนะครับแล้วก็เป็นแขนสั้นนะครับแล้วก็เป็นปกเชิ้ตนะครับแล้วก็มีกระเป๋านะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับสำหรับพี่ผู้ชายนะครับเราก็ทำทรงนี้มารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับราคานะครับเสื้อที่เป็นทรงแขนสามส่วนนะครับราคา สองร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมส่วนเสื้อที่เป็นเสื้อตัวเล็กนะครับเอวเว้าชายเว้านะครับสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับแล้วก็เสื้อสำหรับพี่ผู้ชายนะครับที่เป็นชายตรงเอวตรงนะครับแขนสั้นนะครับก็ราคาอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับอันนี้บอกก่อนเป็นราคาหน้าโรงงานเลยถูกกว่าเพจอื่นแน่นอนเพราะผมเป็นโรงงานเองมีของพร้อมส่งผลิตเองขายเองนะครับเป็นราคาผู้ผลิตจำหน่ายเองนะครับไม่ใช่ราคาปลายทางนะครับผมซื้อกี่ตัวก็ได้ครับค่าส่ง ห้าสิบ บาทหมดเลยนะครับเป็นราคาเหมาเลยแต่ถ้าเกิดซื้อ สี่ ตัวขึ้นไปเนี่ยส่งฟรีนะครับสำหรับแม่ๆที่สนใจสั่งซื้อนะครับด้านใต้คลิปวิดีโอตรงนี้ฮะมันจะมีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมและเขียนว่าข้อความนะครับคลิกตรงนั้นอ่ะมันจะลิงก์เข้ามาในข้อความจะมีน้องแอดมินคอยส่งลายเสื้อให้เลือกส่งไซส์เสื้อให้ดูนะครับคอยให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับยินดีให้คำปรึกษาแม่ๆทุกท่านนะครับหรือไม่สะดวกพิมพ์นะครับโทรก็ได้ครับเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่กดโทรได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นแชร์ไว้ให้ก่อนแม่ๆที่รับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับคราวหน้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมารีวิวให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ